RIP พลจัตวาลิมเจียจะลองอม นายทหารมากประสบการณ์ชาวเขมร และเป็นนายทหารที่ชาวเขมรภาคภูมิใจเอามากๆ ในวัย แปดสิบเก้า ปี ได้รับการเทียบเชิญให้มาคุมกำลังทัพเพื่อปราบทหารไทยจากสมเด็จฮุนเซน และด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจของพลจัตวาลิมเจียจรองอม เลยลงมาบัญชาการทัพด้วยตัวเองที่ปราสาทตาเมืองธม แต่ปรากฏว่าพลจัตวาลิมเจียจรองอมเป็นคนที่สะสมบุญมาดีมากๆนะครับ วันที่ลงมาบัญชาการทัพก็เป็นวันที่ เอฟ สิบหก หย่อนไข่ยักษ์พอดี ยังไม่ทันจะสั่งการรบอะไรทั้งสิ้น พลจัตวาลิมเจียจลองอมก็ได้ย้ายเซิร์ฟเวอร์ไปคุยกับรากมะม่วงเรียบร้อย <laughs> ไอ้ฮุนเซนมันก็อยู่บ้านของมันอยู่ดีๆ มึงให้มันแก่ตายก็ไม่ได้เนาะ
เห็นบ่ ข้อยบอกแล้ว พ่อปู่กูก็บ่เฒ่าปานนี้ เลาหายใจอยู่เลาก็ อั่น ยังเมื่อยอยู่ ยังเอาเลามารบสู้รบ เลาอายุตั้งแปดสิบเก้าปี โดนปีกเครื่องบินปลิวก็พัดแล้วแบบนี้ ข้อยว่าแม่นผู้ป่วยโรคไต เออ สงสารเลาบ่ให้เลาพักจักเม็ดเนาะ ฮุนเซนเอ้ย เฒ่าแล้วแปดสิบเก้าปีสิมาบัญชาการสั่งทหารหยังได้ ก็คือบ่ให้เลาจากไปโดยสงบ ยังให้เลามาตายอยู่ในสนามรบอยู่ โอ้ย หลูโตน อาร์ ไอ พี เด้อพ่อปู่เอ้ย